สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านขนมหวานพระเครื่องนะคะ วันนี้เรามาดูชุดพระปิดตาปลดหนี้นะคะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะ วัดโพธิ์ศรีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ชุดนี้จัดสร้างปี สองห้าหกสาม นะคะ เป็นพระปิดตาปลดหนี้แช่น้ำมนต์นะคะ จัดสร้างแค่ แปดร้อย องค์เท่านั้นนะคะ จะมีชุดที่แบ่งที่แช่น้ำมนต์กับไม่แช่น้ำมนต์นะคะ แต่รวมทั้งหมดมีแค่ แปดร้อย องค์เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันที่องค์แรกนะคะ นี่นะคะ กระเทาะนิดนึงตรงนี้นะคะ เนื้อแน่นๆเลยนะคะ เนื้อแน่นๆไม่มีแตกไม่มีแยะนะคะ องค์นี้ องค์นี้นะคะ เปิดอยู่ หกพันห้าร้อย บาทนะคะ ตัวหนังสือลึกๆเลยนะคะ องค์นี้เปิดอยู่ หกพันห้าร้อย บาท กระเทาะนิดนึงนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูองค์นี้กัน นี่นะคะ นี่นะคะ กำไลข้อเท้า จะมีขีดอยู่ตรงนี้นะคะ อาจจะส่องกล้องไม่เห็น องค์นี้สวยเลยนะคะ องค์นี้เปิดอยู่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ มีกล่องเดิมกล่องแท้จากวัดนะคะ นี่นะคะ ตัวหนังสือลึกๆเลย
คุณงานส่งมาหรือปะ
นี่ค่ะ กำไลข้อเท้าเห็นชัดไหม องค์นี้เปิดอยู่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ องค์นี้เปิดอยู่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท องค์นี้นะคะ หายากหน่อย นี่นะคะ มีจาน องค์นี้เป็นแช่น้ำมนต์นะคะ สององค์นั้นไม่ได้แช่นะคะ นี่นะคะ องค์นี้เป็นแจกกรรมการนะคะ แม่ค้าเปิดอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย นะคะ ขอภาพเพิ่มเติมได้แอดไลน์มาเลยนะคะ นี่นะคะ ตัวหนังสือลึกๆเลยสวยงามมากค่ะ ไม่แพงนะคะ ราคาแม่ค้าก็เปิดอยู่ตามราคาตลาดนะคะ ไม่ได้คิดราคาขึ้นมาเองนะคะ นี่นะคะ มีอีกองค์หนึ่งนี่ค่ะ องค์นี้ข้อเท้าจะชัดหน่อย แต่มาขอรูปได้นะคะ อาจจะส่องกล้องไม่เห็นนี่ขีดตรงนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ องค์นี้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ ขอภาพเพิ่มเติมแท็ก ทักไลน์มาได้เลยนะคะ แม่ค้ารับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพนะคะ องค์นี้ไม่มีกล่องนะคะ แต่มีซองเดิมจากวัดมา นี่นะคะ ราคานี้นะคะ เบาๆค่ะ อนาคตหมื่นแน่นอนเพราะว่าจัดสร้างแค่ แปดร้อย องค์เท่านั้นนะคะ มีไม่เยอะ มีไม่เยอะจริงๆ แม่ค้ารับประกันแท้ให้ตลอดชีพด้วยนะคะ แล้วก็ เจอ เจอของ ที่ว่าเดินตามสนามนะคะ ก็จะเอามาให้เปรียบเทียบนะคะ แต่เราจะไม่เอาองค์พระออกมาดูนะคะ เดี๋ยวเกิดไปกระทบกับใครนะคะ ก็ให้ดูแค่ซองพอ ซองแท้เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือซอง ที่ลอกเลียนแบบนะคะ นี่นะคะ ตัวหนังสือก็จะเบลอๆหน่อยหมึกก็จะเลอะๆหน่อยนะคะ ไม่ ไม่ชัดไม่คม นี่ก็คือซองแท้ของวัดจะเป็นแบบนี้นะคะ ที่มาคู่กับพระเลย นี่เจ้าของเดิมก็เอาไปเลี่ยมห้อยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ทักแม่ค้าได้ราคานี้ไม่แพงนะคะ เพราะว่าเป็นราคาตลาดนะคะ อาจจะมาบวกพี่ห้าร้อยพันหนึ่งนะคะ เพราะว่าแม่ค้าก็รับประกันแท้ให้ทุกองค์ ไม่ต้องกลัวว่าจะหนีหายไปไหนนะคะ รับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพ มีบริการหลังการขายพูดคุยกันได้นะคะ ไม่หนีไม่หายไปไหนนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อแม่ค้าได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ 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 หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด แปด นะคะ ถ้าเป็นไลน์ก็จะแอดหรือว่าเป็นแอดเป็นเบอร์โทรนะคะ ช่องเบอร์โทรนะคะ แล้วก็แอดช่องที่ที่เป็นเบอร์โทรอะค่ะ แล้วก็เมมเบอร์ก็จะขึ้นนะคะ เป็น ศูนย์ หก สี่ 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 หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด แปด นะคะ ทักแม่ค้ามาได้เลย มี มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ แล้วก็ จัดส่งให้ต่างประเทศด้วย อาจจะบวกค่าส่งไปนะคะ สองสามร้อย ไม่ ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าส่งให้หลายประเทศแล้ว แม่ค้ารับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพนะคะ มีสี่องค์เท่านั้นนะคะ มีสี่องค์เท่านั้น ใครสนใจทักมาได้เลย รับประกันพระแท้ตลอดชีพค่ะ